สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทดลองบีบน้ำมันแมคคาเดเมียกันนะคะ
เม็ดของแมคคาเดเมียก่อนที่จะนำมาบีบน้ำมัน ควรที่จะนำไปอบในอุณหภูมิต่ำหรือนำไปตากให้แห้งก่อน เพื่อลดความชื้นในน้ำมัน เนื่องจากถ้าน้ำมันมีความชื้นเนี่ยจะทำให้เกิดการหืนค่ะ เมื่อเราบีบน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราใส่ในภาชนะปิดสนิท จากนั้นตั้งทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน รอให้ส่วนที่ใสอะค่ะมันแยกออกจากตะกอน จากนั้นนำส่วนที่ใสมากรองด้วยกระดาษกรองที่แถมให้ในเซ็ตเครื่องบีบน้ำมันค่ะ เครื่องบีบน้ำมันของเรานะคะ เป็นเครื่องมินิสกรูเพรสค่ะ รุ่น T3 เป็นเครื่องที่คนไทยทำเอง ไม่มีฮีเตอร์ความร้อนนะคะ ตัวนี้เป็นสกัดเย็นแท้ๆ 100% เลย กากของแมคคาเดเมียที่ได้ สามารถนำไปทำขนมทำเบเกอรี่ต่อได้ ส่วนน้ำมันที่ได้เนี่ยเราจะนำไปรับประทานหรือจะนำไปเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ ท่านไหนสนใจเครื่องบีบน้ำมันสกัดเย็นฝีมือคนไทยนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0873623422 เราสอนเทคนิคการบีบน้ำมันให้ค่ะ สอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องบีบน้ำมันของเรานะคะ